ประมาณนี้ใช่ไหม
ประมาณนี้หมดแล้วครับก็สู่ช่วงต่อไป
ก็ขาย ช่วงต่อไป
นั่นคือช่วงสายสอง
ขายของกันนะคะเย้
สายจองจ้า
จะแห่
จะ
ขอพร
ขอพร
ถุยน้ำลายใส่เลยเอาไม่ใช่ เปล่าเปล่า
พรเป็นออ่าง
ลองอย่าขอผิดนะ
รู้ไหมเมื่อกี้พี่รันบอกหนูว่าอะไร จะอ้วกจะอ้วก
ไม่ก็เดี๋ยว
โอ้โห
เพอมันรู้แล้วใช่ไหมว่ามีเค้กอยู่ข้างหลังแต่ก็กลัวแบบยังไม่อยากให้น้องนึกได้ก็เลยบอกอุ้ยไม่ไหวแล้วอ่ะเดี๋ยวขอไปลงข้างล่างก่อนนะ
โจโจ
อันนี้กี่ขวบนะ
ขอบคุณค่ะ
บอกพูดหน่อย
17 17 ค่ะ17
โอ้ เด็กจังเลย
เก่งมากเลย
ที่รายล้อมอยู่สองอัพกันแล้วนะลูกรู้ไหม
ปิงอยู่ก็ไม่ต่างกัน
มีอะไรจะพูดไหมคะแบบวันเกิดปีแรกที่ได้เข้ามาอยู่ CGM
ว้าว
นี่
ส่งเค็มละ
แล้วแบบ ดีใจมากเลยเพราะแบบว่าตื่นเต้นด้วยอะแบบเป็นวันเกิดครั้งแรกในฐานะ CGM ใช่ไหมคะ ก็เห็นแฟนคลับทุกคนแบบว่าให้คุกกี้ในแคมเปญวันเกิดถึง tier 3ด้วยก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปถ่ายรูปกับป้ายวันเกิดให้ทุกคนดูนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ support กันมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
จะตื่นทันไปถ่ายไหมเนี่ย
นี่ รุ่นสามอวยพรสักนิดสักหน่อยไหม
ได้ก็ขอให้เพื่อนมีความสุขมากๆแบบว่ารู้จักกันมาแบบเกือบปีปะน่าจะเกือบปีแล้วอะไรอย่างนี้ก็ค่อนข้างเป็นเวลาที่เร็วแล้วก็ดีใจที่ได้มาแบบว่าสนิทกันอะไรอย่างนี้ก็อยู่ด้วยกันเป็นนานๆแล้วก็เดี๋ยวจะมีรุ่นน้องแล้วพวกเราก็แบบ
อันนี้สนิทกันเหรอ
ต้องแบบดูแลทุกๆคน
จะหยิกหลังน้อง
หมายถึงว่าดูแลกันเองด้วยแล้วก็จะเป็นพี่น้องที่น่ารักกันแบบนี้ต่อไปค่ะ
ขอบคุณค่ะ
หอมแก้มเลย
อ่ะรุ่นหนึ่งที่แก่สุดสักคนไหม
แก่สุด
ปิ๊ง
ได้คอนเทนต์เลยได้คอนเทนต์เลย
คอนเทนต์พอดี
เอาพูดเป็นตัวจอน
ค่ะก็อายุเท่าไหร่แล้วนะคะ
17แล้วค่ะ
17แล้ว17คือพี่เพิ่งเข้าวงเลย ใช่ก็มีความสุขมากๆนะคะแล้วก็ขอให้น้องเพลิร์นมีแต่รอยยิ้มแล้วก็ขอให้มีความสุขกับการที่อยู่ CGM48 ใช่ วันเกิดปีนี้อยากได้อะไร
เฮ้ยเอาเว้ยเอาแพงๆเอาแพงๆคิดหน่อย
อยาก
ไม่ขอให้น้องเพลิร์นเลี้ยงข้าวอยู่เลย
คิดหน่อย
อยากให้ทุกคนอยู่กับหนูไปนา
ขอส่วนลดร้านเขาอยู่เลยอ่ะ
ลึกซึ้งมาก
ที่นี่ด้วยอะนะ
อะไรนะ
อยากให้อยู่ไปด้วยนาน
อยากให้ดีนี่อยู่ด้วยไปนานๆอีกกี่ปีนะ
ไม่ตอบน้องไม่ตอบด้วยนะ
ไม่พูดดีกว่า <laughs> ไม่ก็ถึงแบบ ไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วก็สามารถแบบทักมาปรึกษาได้ตลอด
อ๋อ
ขายของกันดีกว่า